ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ พูดจะจิตใจขาดเหมือนนี้ท่านพี่น้อง <laughs> เอ้าเราก็ไม่พูดมากทำเพลงนะท่านผู้ชมนะก็มาอยู่กับที่ Shaolin Soccer เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม กลับมาแก้มือมาไปที่ bet 3 บาทกันเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราก็จะปรับ bet ตามสถานการณ์อีกเส้นเคยนะท่านผู้ชมเส้นเคย บ่เบาหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง ก็อีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะก็หลังเลิกงานของเราอีกคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยโป้งไป มาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะท่านผู้ชมนะ มาดูกันวันนี้เราจะรอดจะล่วงหรือจะอะไรยังไงไม่ใช่มุกก็ล่วงได้ครับโยโยโยยูฮู เฮ้ยเมื่อย <laughs> มา เพื่อท่านผู้ชมมาไม่เหนื่อยหรอกแค่นี้โห ท่านผู้ชมก็ ฝากกำลังไปที่นิ้วกดที่ติดตามกับไลค์ให้หน่อยได้ไหมครับ อย่าใจร้ายกับยาจกของเราหลายนะท่านผู้ชมนะ ใจดีบ้างก็ได้เดี๋ยว ยาจกก็เหนื่อยเลยเฮ้ยโอ้ดราม่าก็มาเฮีย <laughs> ไปต่อไม่รอแล้วท่านผู้ชมนะไปนะครับตอนนี้ ก็ยังไม่มีท่าทีจะอะไรยังไงเลยนะท่านผู้ชมนะ เอามา บอกว่าจะพูดมาก กำลังได้ที่ นี่ไง นี่ไง ก็ไม่แนะนำไม่ทำตามท่านผู้ชมนะ ถ้าใดที่มีปัญหาทางการเงินนะท่านผู้ชม แต่ถ้าใดไม่มีปัญหาทางการเงินก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ มาแล้วรุ่นแรกของเราท่านผู้ชมนะเปิดมา ว่าจังใดโอ้ได้แค่รุ่นครับ นี่ฮะพึ่งมาเนี่ยครับพึ่งมาเมื่อกี้โอ้โห มันว่ามาช้าไปหน่อย จริงมาช้ามาก เอิบ โอ้โห นี่แหม เวลาที่มัน ตัวเป็นมันรูปเป็นตัวนักเตะเยอะๆนะท่านผู้ชมผมอยากให้แถวกลางน่ะ เป็นตัวเดียวแล้วเต็มช่องนะท่านผู้ชม จริง เวลาที่มันเต็มช่องทีไรนะตัวไอ้พวกนี้มันมาน้อยมากเลยเวลาที่มันไม่เต็มตัวมาเต็มเลยนี่เห็นไหม อยากรู้เหมือนกัน เนี่ยมาแบบนี้ให้มันเต็มเลยไม่ได้ปะนี่มาอย่างเงี้ยโอ้โห นี่ฮะรุ่นที่สองฮะว่าจังไดโอ้โหรุ่นที่สองมาท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยฮะ ตอนรับแบบอบอุ่นครับผมไปที่พี่คิวหนาเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าเลือกพี่คิวหนาเนี่ยดีสุดละจริง รอบหมุนก็น่าจะพอดีกับตัวจ่ายก็ถือว่าแพงนะท่านผู้ชมเป็นตัวรองนี่แหละ ก็ผมแนะนำให้เลือกตัวนี้นะ แต่ถ้าไม่จ่ายเลยก็ถือว่า ไม่มีหาอะไรเลยเหมือนกัน <laughs> มาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอ้โหแม่งเฮ้ยรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วไปจังไหนล่ะพี่น้องโอ้โหเต็มเต็มไปดิ มาเลยครับบิ๊กเบนมาแล้วโอ้มาดิไปที่ super mega แล้ว เอ้ยยังดิ mega อยู่ซูเปอร์หาเฮียเลย <laughs> นี่ฮะถึงซุปเปอร์นะถึงซุปเปอร์นะถึงซุปเปอร์นะ ไหลไปแล้วครับตอนนี้ไหลไปแล้วไหลไปแล้วจบที่450 บาทผู้ชมวู้ฮู้ นะพี่น้องนะ เห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่ว่าอะไรพี่คิวหนาบ่เคยได้เพชรบางนั่นนะ โอ้ได้มาที่464 บาทนะผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมก็แนะนำให้พอนะเพราะว่าเราก็มีกำไรนะเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเหมือนเดิมเหมือนเดิมย่ำอยู่8 เทีย9 เทียเนี่ย <laughs> แต่สำหรับผมก็ขอไปต่ออีกสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะที่ bet 10นะ รู้สึกว่ามันกำลังได้ที่เลยจริงๆ แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะใช้เงินนะท่านผู้ชมแนะนำให้พอ เอาตังค์ไปใช้ก่อนเราไม่ต้องโลภมากเดี๋ยวลาภหายนะท่านผู้ชมเหมือนผมเนี่ย ทุกเทือได้อีหลี <laughs> ผมขอไปต่ออีกสักนิดหนึ่งนะ ดูทรงแล้วมันกำลังมากำลังได้ที่เลย แต่ทุกครั้งที่มันมาแบบนี้แล้วโอ้โหมักจะคลิปหายตลอดแหละ ไหน ลบคำดูถูกหน่อยดิ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมมาเต็มๆแบบนี้โอ้โหอยากให้ช่องกลางเต็มว่ะถ้าเต็มเนี่ยโอ้โห แบบจะอยากจะบอกดู บ่บอกหลายเลยแหละ เนี่ยแบบเนี้ยโอ้โหแต่ไม่เคยมีสักที นี่แบบเนี้ยโอ้ย ขอปังๆหน่อยขอปังๆหน่อยโอ้ย โอ้โห จะมาไหลอะไรตอนนี้ เห็นไหม ถ้าเราสมควรพอก็พอนะ ไม่แนะนำให้ไปต่อจริงแล้วก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ยตาย มาลุ้นมาลุ้นมา ลุ้นมาไปยังไงล่ะพี่โลนเต็มแถบว่ะ <laughs> โอ้โหไม่มีอะไรโผล่เลยนอกจากพี่โลน นี่ฮะท่านผู้ชมเป็นจักไดผมว่าแล้วตัวพอมันน้อยๆแล้วมันชอบเข้าจัง ถ้าเวลามันเยอะๆมันไม่เข้าอ่ะ เนี่ยเวลาแบบนี้มันไม่เข้าอ่ะโอ้โหยังจะเหลือจะเชื่อเลยฮะ โอ้ตอนนี้เราก็ลดลงมาเรื่อยๆเป็นลำดับเลยนะ โอ้ยตายแล้ว นี่ไงแบบนี้อยากให้เข้าก็ไม่เข้า โอ้ยตาย โอ้ย บอกโดนบางนั่นจะมาใจ ปั๊บ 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 ปั๊บเป็นไงล่ะจ้าเป็นไงล่ะ เนี่ยแบบนี้อยากให้เข้าจริง เป็นไงล่ะครับเนี่ยถ้าใดที่ไม่พอก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้เป็นตัวอย่างเลยก็ได้นะตอนนี้โอ้ยสิรอดบ่เนาะน้ำบาทเนี่ย โอ้โหไม่มีท่าทีจ่ายไม่มีท่าทีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยตอนนี้ โอ้โห เอาละเอาละนี่ไงเริ่มเล่นละ โอ้ยตาย โอ้ย โหเห็นไหมลดลงเรื่อยๆแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหผมว่าไม่น่ารอดว่ะเฮ้ย จิบหายแน่ผลของเหตุของผลของการที่ไม่พอนะ เห็นไหมตอนนี้จาก7เหลือ1แล้วตอนนี้โอ้โห ตายแล้วใจต่อโอ้โหตายบ่น่ารอดนะพี่น้อง เอ้ยโอ้โหไปแล้วไปซะแล้ว อ้าวยังมีอีกตัวโอ้โห มายากลหรือเปล่าเนี่ย อ้าวมาถือว่าเข้าท่านผู้ชมก็ไปที่พี่คิวหนาอีกเส้นเคยฮะไปเลย พี่คิวหนากำลังมาแรงช่วงนี้ มาอย่าทำให้ผิดหวังได้ไหม ปั๊บปั๊บปั๊บแลกมา ปั๊บปั๊บปั๊บสองมาโอ้ยอย่าฝ่าเด้ยเอ้ยมาดิครับมาดิยังเต็มอยู่โอ้ยพี่กินมาแล้ว ไหลไปแล้วตอนนี้ไหลไปแล้ว ไหลไปแล้วยังไม่หยุดเลยไหลไปแล้วจะไปกล่าวโอ้โหนึกว่าจะไม่มาแล้ว เป็นจังไงล่ะนี่ฮะไปอีกดิครับไหลไปแล้วตอนนี้ที่500แล้วไปแล้วไปแล้วไปจบที่โอ้โห800ไปท่านผู้ชมโอ้ได้เรื่องเลยเฮ้ย โอ้โหได้เรื่องเลยว่ะ อุ้ย ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลย ได้เรื่องเลยโอ้โห บ่พอกัดแล้วแต่ท่านเด้อบัด <laughs> ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก็ได้มาที่828บาทครับ โบนัสในครั้งนี้ท่านผู้ชมคือฟรีเกมนะ เอา เดี๋ยวผมขอตัดเสกกันท่านผู้ชม ผมแนะนำไม่พอท่านผู้ชมผมก็พอแล้วตอนนี้เอาก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะอ่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณและ สวัสดีครับ